ชรกาฬสินธุ์ ต.หมอศรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมดาบรันสารคามเหมือนเดิม
อ๋อมาอยู่ที่ดาบรันสารคาม
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มีเพชรเดินชน แล้วก็มังกรเพชรครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุ สิบเจ็ด ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง ร้อยเจ็ดสิบ ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
มา ห้าสิบสี่ กว่า
อืมเรามวยสไตล์อะไรครับ
ผมมวยเข่าครับ
อืมและอย่างวันนี้เราเจอกับศิลธรรม
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ อะไรนะ
ได้ศึกษาเกมการต่อยของเขามาไหม
ดูมาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เข่าเดิน ก็ ต่อย เตะขา ต่อยหมัด
ก็คือตามสไตล์เราเลยใช่ไหม
เอาศอกมาแทงครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ต่อยไปแล้วครับ ไฟต์หนึ่งครับ
ไฟไฟหนึ่งเมื่อต้นเดือน
ครับ
วันนั้นเจอกับ
วันที่ สิบห้า วันนั้นต่อยกับ ไอ้ มนต์ไฟครับ
อืมเป็นไง
ชนะมาครับ
ชนะมาแล้วก็มาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย ร้อยหก
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยเจ็ด ครับ
อ๋อเพิ่มมาปอนด์หนึ่งแต่ก็คือเหมือนได้ขยับร่างกายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ปัญหาไม่มีแน่นอนเรื่องน้ำหนัก
ไม่มีครับ
สบายสบาย
ครับ ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ แปดสิบ ได้
แปดสิบกว่าไฟต์ได้เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่กาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ ช่วยเชียร์ ช่วยให้กำลังใจนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณน้องชาย
ครับ